สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชเนาะตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาแล้วเนาะทุกท่านเนาะ ผมจะพาพี่น้องไปดูกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับเนาะหลายท่านก็อาจจะไม่รู้เลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับเนาะอ่า หลายท่านก็คงจะรู้ดีเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรเป็นยาสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับเนาะผมจะพาพี่น้องไปดูกันนะครับเนาะในป่าไปดูกันเลยครับ
นี่เลยนะครับทุกท่านอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าต้นอีเหนียวเนาะพี่น้องหลายท่านเลยนะทุกท่านมาดูกันเนาะลักษณะของต้นอีเหนียวจะเป็นอย่างนี้เนาะตามป่าจะเป็นไม้พุ่มนะครับเนาะอ่าลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลยนะใบจะเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับพี่น้องจำให้แม่นเลยอันนี้คือลักษณะใบของต้นอีเหนียวกันนะครับมาดูในลักษณะลำต้นของเขากันบ้างนะครับลำต้นของเขาเนาะ จะเป็นลำต้นที่เป็นไม้พุ่มนะต้นไม่ใหญ่นะครับต้นเล็กๆอย่างนี้เนาะและมาดูดอกของเขากันบ้างทีนี้ดอกของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะจะสีสวยมากพี่น้องเนาะจะเป็นพวงอย่างนี้นะดอกสีแดงชมพูนะอมชมพูอ่อนสวยมากเลยนะครับเนาะสำหรับพืชชนิดนี้ผมชอบจริงๆนะดอกของเขาสวยจริงๆมาดูชื่อแต่ละท้องถิ่นกันบ้างนะครับว่าเขามีชื่อแต่ละท้องถิ่นเขามีชื่อเรียกว่าอะไรกันนะบางพื้นที่ก็จะเรียกนางเหนียวเนาะหนาดอ่อนนะอีเหนียวเล็กนะครับเนาะหญ้าตืดแมวเนาะหนูดพระตันนะหนูดพระผู้อะไรประมาณนี้กระตืดแปเนาะกระดูกอึ่งนะอ้ายเหนียวเนาะแล้วแต่จะเรียกไปนะครับชื่อเยอะจริงๆเนาะแล้วแต่จะเรียกนะและแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันเลยนะมาดูในเรื่องนะครับสรรพคุณทางยานะสรรพคุณทางยามีเยอะเลยนะครับเนาะสรรพคุณแรกนะครับใช้เป็นยาแก้ไอปวด อาการปวดนะครับเนาะอาการปวดบวมฟกช้ำนะทั้งต้นเลยนะครับนำมาต้มน้ำดื่มจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับส่วนในเรื่องสรรพคุณทางยาอื่นนะครับเนาะทั้งต้นหรือใบสดใช้ตำพอกเป็นยาถอนพิษอ่าสุนัขกัดนะครับเนาะพิษสุนัขบ้าอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันรักษาไม่หายนะครับเนาะพิษสุนัขบ้าอันนี้ก็แค่บรรเทาอาการนะพี่น้องก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีว่ามันใช้ยังไงนะครับเนาะเพราะผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเนาะทั้งต้นนะครับใช้เป็นยาภายนอกเนาะเป็นยาแก้โรคผิวหนังกลากเกลื้อนนะแก้ปลายประสาทผิวหนังอักเสบนะครับทั้งต้นเลยนะ นำมาทุบๆๆๆตำแล้วก็ทานะครับตรงที่เป็นนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะต้นหรือใบสดตำพอกรักษาแผลสดได้เช่นกันเลยนะครับเนาะใครที่มีแผลสดนะแผลไม่สกันนะครับโดนมีดบาดอะไรประมาณนี้ให้นำใบของเขาก็ได้นะครับเนาะมาตำให้ละเอียดแล้วมาพอกตรงที่เป็นแผลนะครับจะช่วยในเรื่องนะรักษาแผลและห้ามเลือดได้อีกนะครับเนาะใบมีสรรพคุณนะเป็นยาลดนิ่วในท่อน้ำดีและไตนะครับเนาะอันนี้ใบเลยนะนำมาต้มน้ำดื่มจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะช่วยแก้อาการนะครับประจำเดือนมาไม่ปกติเนาะหรือประจำเดือนไม่มาของสตรีนะครับไม่มาซะเลยเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้อันนี้นำทั้งต้นนะมาต้มน้ำดื่มนะครับเนาะตำรายาไทยบางตำรานะครับจะใช้รากของอีเหนียวนะเป็นยาขับปัสสาวะนะครับใครที่มีนะอาการปัสสาวะขัดปัสสาวะไม่ดีเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะ รวมแม้กระทั่งนะทั้งต้นนะและรากมีสรรพคุณนะเป็นยาขับพยาธิได้อีกนะขับพยาธิไส้เดือนในเด็กได้ในผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเนาะอันนี้รวมทั้งรากและต้นนะอันนี้ก็นำมาต้มน้ำดื่มก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะ รวมแม้กระทั่งนะครับใครที่เป็นท้องผูกเนาะท้องไม่ถ่ายซะเลยนะอันนี้ก็จะใช้เป็นยาถ่ายได้นะครับทั้งต้นเลยนะนำมาต้มน้ำดื่มก็จะช่วยในเรื่องนะครับเนาะขับถ่ายได้ดีนะครับเนาะแก้อาการท้องผูกได้เช่นกันเลยนะ ใช้เป็นยานะครับแก้ลำไส้อักเสบได้อีกเลยนะใครที่มีลำไส้อักเสบนะครับเนาะกินของผิดสำแดงอะไรประมาณนี้นำรากของเขามาต้มน้ำดื่มเนาะจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับมีสรรพคุณนะเป็นยาแก้อาการท้องเสียได้อีกเลยนะครับรากของเขาเนาะใช้เป็นยานะครับแก้ปวดฟันได้อีกนะนำรากของเขาเนาะมาตำให้ละเอียดแล้วไปอุดตรงที่ปวดฟันนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะแก้ปวดได้นะมีสรรพคุณนะแก้อาการปวดศีรษะได้อีกนะครับแก้ไข้ตัวร้อนนะใครที่มีไข้ป่าไข้หวัดอะไรประมาณนี้นำรากของเขามาต้มน้ำดื่มนะครับก็ช่วยในเรื่องนะครับแก้ไข้ตัวร้อนได้เช่นกันเลยนะครับเนาะใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้อีกนะสำหรับใครที่กำลังไม่ดีเนาะรวมแม้กระทั่งเนาะช่วยลดความดันโลหิตลดไขมันในเลือดและช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันเลยอันนี้ทั้งต้นเลยนะครับสำหรับใครที่มีอาการเป็นโรคเบาหวานหรือความดันโลหิตหรือไขมันในเลือดสูงจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะนำทั้งต้นไปต้มน้ำดื่มจะช่วยได้เช่นกันเลยนะครับมีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงโลหิตได้ดีด้วยนะมี รสหวาน ชุ่มเผ็ดเล็กน้อยนะครับเป็นยาสุขุมนะออกฤทธิ์ต่อตับใช้เป็นยาแก้เส้นเลือดอุดตันได้ดีเช่นกันเลยนะครับเนาะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้เนาะผมก็มาแนะนำสรรพคุณเล็กๆน้อยๆเนาะและมาแนะนำชื่อของเขาเนาะเวลาพี่น้องเดินป่าจะได้รู้เนาะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะครับเมื่อเจอลำต้นเนาะสำหรับ อี พี นี้ผมก็ไม่ใช่หมอนะครับเนาะพี่น้องผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นถ้าพี่น้องคิดจะไปทำเป็นยาทานจริงๆผมแนะนำให้พี่น้องเนาะไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมและไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะครับเนาะเวลาไปทำเป็นยาจะได้ปลอดภัยกันนะครับเนาะและจะได้ทำถูกวิธีนะครับไม่ควรไปทำกินเองอะไรประมาณนี้นะควรไปศึกษาแพทย์แผนโบราณหรือแพทย์แผนไทยดูนะจะได้ปลอดภัยกันนะครับสมุนไพรทุกชนิดไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกของเราเนาะ มีคุณและมีโทษนะครับถ้าใช้เกินปริมาณอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับไม่ควรเลยนะครับควรไปศึกษาค้นคว้าให้ดีกว่านี้ก่อนนะอย่าลืมนะครับนำชื่อของเขาไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูจากผมต่อจากผมได้เลยนะเพราะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเวเวลาพี่น้องเดินป่าจะได้รู้ว่าเขามีลำต้นเป็นยังไงนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ